เหมียวทำอะไร ฮะ ทำอะไรกัน โอ้ เออทำอะไรกัน
โอ้คนละตัวกับตัวนั้นหรอก
อ้าวกัดกันทำไมเออ กัดกันทำไม
หยอกกันหรือเปล่า
หยอกกันแท้หยอกกันแรงแท้ฮะ ทำกันทำไมน่ะฮะ หรือกัดเขาทำไมกัดกันทำไมฮะ ทะเลาะกันทำไม มาออกมาอย่ากัดกันเร็ว จะไปกัดเขาเร็ว ออกมาออกมา ออกมาเร็วอย่าไปกัดกัน ออกมาออกมาแม่เร็วออกมาเร็ว ออกมาออกมาอย่าไปกัดเขาเร็วออกมาเร็ว เออ เสียงดีจังเลยฮะ เสียงดีจังเลยนะ เสียงดีจัง ออกมาออกมาเร็วออกมาเร็วออกมาเร็ว อ้าว มาออกมาออกมาแล้วออกมาเร็วออกมาเร็ว เร็ว เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วไม่ต้องตามแล้ว เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วไม่ต้องตามแล้วมามามา มามาเร็วมาเร็วมา มา มาแล้วไม่ต้องตามแล้วมาแล้วมาแล้วมา ไปไปเข้าไปแล้วเข้าไปละ ไปกลับบ้านกลับบ้านเข้าบ้านเร็ว ไปเข้าบ้าน ไม่ต้องไปไม่ต้องไป ไม่ต้องไปมาเข้าบ้านเข้าบ้านเร็วไป เข้าบ้าน